สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกุม เอ่อ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ การงานนะคะเราจะแบ่งคำทำนายออกเป็นนะคะคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ แล้วก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่รองานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำก่อนเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการเงินของชาวราศีมีนที่ทำงานประจำนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานประจำนะ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ อ๋อ ขอโทษค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่ราชินีถือถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่แปดเหรียญนะคะ เดือนเมษายนนะคะ คนที่ทำงานประจำชาวราศีมีนนะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณจะเป็นลักษณะชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นได้ทั้งเด็กทั้งคนโตนะ ค่ะ ชาวธาตุน้ำก็คือเป็นคนราศีมีนเหมือนคุณก็ได้นะคะ ราศีกรกฎหรือว่าราศีพิจิกนะคะ คือลักษณะเด่นๆของชาวธาตุน้ำนะจะมีความที่เป็นคนที่ค่อนข้าง ปรับตัวนะคะ เข้ากับสถานการณ์แล้วก็ใจดีใจเย็นนะคะแต่ว่าจะเป็นคนที่ข้อเสียเขาไม่ค่อยจะตัดสินใจเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจค่ะ เดือนนี้บรรยากาศในที่ทำงานนะคะ เต็ม เต็มไปด้วยมิตรภาพนะ ของคุณน่ะ ถือว่าค่อนข้างดี งานไม่ได้หนักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่ขยันนะคะ ชาวราศีมีนคุณก็หาอะไรทำไปเรื่อย หรือว่าพัฒนาตัวเองตลอดนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณก็ยังขยันเหมือนเดิมค่ะ แปดเหรียญนะ เป็นช่วงที่คุณกำลังแบบพยายามทำงานบางสิ่งบางอย่างของคุณนะ แล้วก็มีความเอาใจใส่งานค่อนข้างที่จะดีนะ อันนี้เป็นตัวของคุณนะคะ ก็คือ เดือนนี้คุณค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองอะไพ่ขึ้นลักษณะธาตุน้ำนะ คุณค่อนข้างใจเย็นนะ แล้วก็ อ่า แล้วก็เอาใจใส่งานค่อนข้างดี แต่ส่วนหนึ่งนะคะ คุณต้องคอยดูว่า งานตรงนี้นะคะ มีการล่วงเลยทันเวลาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ เพราะบางอย่างอ่ะคุณค่อนข้างที่จะตัดสินใจช้านะคะ ถึงคุณจะเอาใจใส่แต่ว่าการตัดสินใจให้ให้ทันกับเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ มิตรภาพค่อนข้างดี ทีมงานก็ถือว่าดีนะคะ บรรยากาศเดือนนี้เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้หนักหนาเกินไปสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระ หรือว่าฟรีแลนซ์นะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะได้ไพ่ The Hierophant ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Empress นะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ เดือนนี้นะคะ บรรยากาศการทำงานของคุณก็ยังถือว่าดีอยู่นะค่ะ อาจจะเป็นเนี่ยพอขึ้นไพ่แบบ The Hierophant นะ เป็นงานช่วยซะเยอะนะ อาจจะต้องแบบเหมือนเป็นงานช่วยทำบุญอะนะ เป็นงานช่วยเหลืองานฟรีแบบนี้ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะ หรือว่าเป็นงานที่แบบเออทำเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมนะคะ แต่ว่าตัวตัวคุณเองก็ยังถือว่าสบายๆเนาะ ผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะคะ เดือนนี้ยังไม่ได้ถือกับว่าลำบาก แต่ตัวคุณเองอะ สถานการณ์อะยังไม่ได้ลำบาก แต่ในใจกลับรู้สึกว่าไม่มั่นคงนะ รู้สึกว่ากลัวนะคะ กลัวสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่จะทำให้การงานของคุณไม่มั่นคงนะคะ ถ้ายังไงคุณไม่สบายใจไพ่ผ่าขึ้นมาแล้ว คุณก็หาเวลาที่จะไปทำบุญนะคะ อย่างหรือว่าอย่างงานฟรีงานช่วยอย่างเงี้ย คุณก็ช่วยไปในระดับที่ตามกำลังเนาะค่ะ เดือนนี้ยังไม่ถือว่ามีปัญหาอะไรเพียงแต่รู้สึกว่าความรู้สึก ว่างานที่ทำอยู่นะคะ กิจการที่ทำอยู่เนี่ยมีโอกาสที่แบบเหมือนมีความเสี่ยงอะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นคงในใจแล้วก็หาวิธีประคับประคองอยู่นะคะค่ะจบคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่ทำอ่าที่ว่างงานนะรองานอยู่เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่สองถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ดีมากๆเลยนะ อืม ปิดท้ายด้วยไพ่ ห้าไม้เท้านะ ค่ะ เดือนนี้ค่อนข้างดีนะ คนว่างงานนะจะมีคนเข้ามาแบบยื่นข้อเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณ อาจจะเข้าไปช่วยทำงานนะ อาจจะเป็นจ็อบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะสร้างชื่อเสียงให้คุณ แล้วก็น่าจะทำให้ผลงานตรงเนี้ยนะของคุณน่ะ ทำให้เป็นที่ยอมรับ แล้วก็เหมือนกับเป็นโอกาสนะ เป็นใบเบิกทางที่จะทำให้คุณได้งานอื่นๆในอนาคต ระวังเรื่องความใจร้อนนะคะ มีการปะทะกัน ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่มีความเห็นต่างนะ ค่อยๆพูด ค่อยๆจานะคะ ไพ่ขึ้นห้าไม้เท้าแบบนี้แล้วแสดงว่าเดือนนี้นะ อาจจะต้องมีโอกาสที่จะปะทะคารมนะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดให้มากนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เลย แต่ต้องพูดให้แบบมีความเบาอะนะ อย่าไปใช้อารมณ์ในการพูดนะคะ แล้วก็ด้วยลักษณะการทะเลาะไม่ใช่นิสัยของคนชาวราศีมีนหรอกค่ะนะคะ แต่ว่าบางอย่างอ่ะคุณก็อาจจะแบบเหมือน เหมือนมันต่างเกินไปอะไรเงี้ยนะ คุณก็อาจจะแบบ แสดงความคิดเห็นแล้วมัน มันไม่ถูกใจกัน หรือว่าเขาพูดอะไรมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าทนไม่ได้ให้คุณอดทนนะ มันจะได้ผ่านพ้นไป เพราะจริงๆแล้วงานเนี่ยชื่อเสียงกำลังมานะคะ ความสำเร็จกำลังตามมานะ คุณทำอะไรเดือนนี้นะ มันจะทำให้คุณสร้างชื่อในอนาคต ซึ่งมันจะเป็นใบเบิกทางให้คุณได้งานต่อๆไปนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงาน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีมีน เดือนนี้การเงินของคุณเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่หกไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ชาวราศีมีนเดือนนี้นะ การเงินก็ค่อนข้างดีมีเงินเข้ามานะ ยังใช้จ่ายได้สบายๆนะคะ งานผลสำเร็จจากงานที่ผ่านมาของคุณจากความเหนื่อยยากลำบากของคุณนะ ทำให้เดือนนี้มีเงินเข้ามาที่คุณคุณจะใช้จ่ายได้แบบคุณไม่ลำบากอะนะ สำหรับเดือนนี้ แต่ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่คิดมากนะเนี่ยค่ะ คิดมาก คุณระมัดระวังนะ คุณกลัวเหมือนกัน เพราะที่ผ่านมานะ เดือนก่อนๆที่ผ่านมาชาวราศีมีนน่าจะเจอมาหนักนะ ภาระหลายๆอย่างนะ ทำให้คุณน่ะไม่กล้าที่จะใช้เงินเต็มที่เนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็เหมือนพยายามหมุนเงิน พยายามที่จะแก้ปัญหามานะคะ ถึงเดือนนี้จะค่อนข้างที่จะยังไม่ลำบาก แต่คุณก็ไม่ประมาทนะ ก็ถือว่าดีค่ะ แต่ว่าก็ใช้ให้มีความสุขเนาะ อย่า อย่าระแวงมากเกินไปนะคะ เก็บไว้บางส่วนได้ก็ ก็ดีนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยถือว่าคุณยังไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะ ของชาวราศีมีนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ